และนี่คือเขาหลวงสุโขทัย อู้ เราน้ำหมด รีบไป ต่อ
คือขา
ขายแล้วเหรอ
แดงปัดเลย
กินไหมเนี่ย ขายไก่ปะ ไก่ นะ เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อนทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับโจเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโจจะพาทุกคนไปขึ้นเขาหลวงที่สุโขทัยกันนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่า เขาว่ากันว่าเขาหลวงที่นี่ก็ โหด ระดับต้นๆของประเทศเลยนะก็ ไม่รู้ภูกระดึงกับที่นี่อันไหนมันจะโหดกว่ากันเพราะว่าที่นี่ระดับความชันอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเลยนะทุกคนก็ไปเดี๋ยวไปดูกันมืดๆตรงนั้นก็มีเขาหลวง
เออ แต่จะเป็นเหมือนคนนอนอยู่อย่างเงี้ยนอนหงายอย่างเงี้ย
อ่า บ้อง ง่วงปะ นี่ เดี๋ยวแม่งก็หลับ วิวโคตรสวยทุกคน
อีกสองกิโลนะคะ ถึงสำนักงาน
นี่ได้แล้วทุกคน
แล้วก็
เออมีพาสปอร์ตไอที่
มีค่ะมี
ตั้มด้วยต้องไปซื้อข้างในครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ซื้อข้างในค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดต่อเขาดู ได้มาแล้วทุกคน ไป
ทั้งหมดเสียไปร้อยหกสิบบาท
ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กเท่าไหร่นะ
เด็กสามสิบบาท
เด็กสามสิบลดหกสิบ
เด็กยี่สิบบาท
อ๋อเด็กยี่สิบบาทเออ
เออสามสิบสามสิบถูกแล้วแล้วก็เด็กสามสิบแล้วก็ลดค่าจอดรถอีกสามสิบบาท
อืม
ขึ้นไหมขึ้นเขาไหม
ครับ
นอนไหม
นอนครับ
นอนเดี๋ยวไปลงทะเบียนตรงนี้นี่
เริ่มเต็มแน่
อ่านี่ติดต่อนี่เลย
ไป อืม
ใหญ่ เนี่ยสี่สิบบาท
อันนี้ก็มา ติดต่อตรงนี้นะทุกคน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
มันเป็นค่านอนด้วยแล้วก็ไอ้ค่าเข้ามันสิบบาทเอง
อ๋อ
อืม นอน
เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยยี่สิบห้าบาท
สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยนี่ครับ
อันนี้ เก็บไว้นะคะ
อืมครับแล้วก็ขึ้นเอาไปแลกข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีข้อควรระวังอะไรไหมครับถ้าให้แบบแนะนำอะไรเงี้ยครับ
เอ่อมันจะมีป้ายอยู่ตรงศูนย์บริการตรงเนี้ยตรงตึกที่พักนี่อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ก็จะมีเพศพวกเป็นโรคหัวใจหอบหืดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ระหว่างทางก็เตรียมน้ำดื่มไปด้วยนะคะ
หมายเลขยังครับ
ครับพร้อมแล้วทุกคน เดี๋ยว ติดกระดุมกระเป๋าก่อน เดี๋ยวของร่วง เออมันมีห้องน้ำใช่ไหม เออเดี๋ยว ผมแวะไปฉี่ก่อน
เนี่ย นี่
นี่ก็มี อ้าว จะไปเข้าห้องน้ำหญิงแล้ว <laughs> เขินเลยฮะแล้วเดินถือกล้องไปด้วยอะ <laughs> เข้าห้องน้ำหญิง ก่อนขึ้นไปก็แวะเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน เพราะว่าจะไปทำอะไรข้างบนมันก็ ไม่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน พร้อมแล้วทุกคน
โดนไล่ลงอย่างเดียวแล้ว
กระเป๋า <laughs> มีเสื่อด้วยนะ
ดูก็จะเป็นสิบโลเลยโจ้น้ำอีกสามขวด
เอาไม้ก่อนไหมไอ้ที่เก็บไม้ตรงไหนอะ
โอ้ยเป็นของ
ไป
เราต้องถ่ายสภาพก่อนขึ้นด้วยนะ
เสบียงพร้อม <laughs> สูตรก่อนเลย
นี่ก็แย่แล้ว
ถ่ายรูปก่อนไหม
อยู่ไปถ่ายปลายไหม เข้ามาแล้ว
อ่ะเข้ามาแล้วนะทุกคน ก็สตาร์ทจากตรงนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที
อ่ะไหว้พระกันก่อนขึ้นให้เดินทางปลอดภัย
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะขึ้นไปถึงยอดกี่โมงนะ ใช้เวลากี่ชั่วโมง
เรื่องอันนิดเดียว
ผู้ช่วยผู้พิชิต เก็บไม้
ได้แล้ว
นี่ไงเริ่มเดินทาง
ไป
สิบเอ็ดจุดศูนย์หก ลงไปแล้ว แค่นี้คือฟิตเนส
รู้สึกว่าทำไมมัน ชันยังวะ ไปลุยต่อคน ไฮ
对对对对，不是对同样的概念。
โอ้ ความยากของ การ มาถ่ายนะ ทุกคน ต้องถ่ายเองแล้วก็เดินไปด้วยนะโห ไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้ย โอ้โหทาง อย่างโหดทุกคน เอาละเริ่มหอบละ โอ้ตรงนี้โคตรสวย โอ้โห เอาจริงนะทุกคนไม้ค้ำเนี่ยช่วยได้เยอะนะ เออ เอาเรื่อง แต่ทางเดินตอนแรกๆไม่ค่อยอะไรนะแต่ตรงนี้เริ่มอะไรแล้วแหละ
อันนี้ก็แรกๆอยู่นะ
<laughs> อันนี้ยังแรกๆอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้โหทุกคนโคตรเหนื่อย เอาแล้วดูที่โจขึ้นมา โอ้ ไป สู้ๆ
ไปดูเหรอ
โอ้โห ประดูใหญ่
แค่นี้
สามร้อยเจ็ดสิบเมตร เราขึ้นมากี่กี่เมตรแล้วเนี่ย
เขาไม่ใช่คนไทย
นั่นอ๋อตรงนู้นน่าจะคนจีน
อืม
เมื่อกี้ยังเซฮายอยู่เลย <laughs> ระยะทางสะสม เจ็ดสิบสองจุดห้า เมตร โอ้โห กูท้อเลย กูเดินเดินมาตั้งนาน ไปไม่ถึงไหนเลยนะทุกคน
โอ้ยชี้มึง
แวะกินน้ำก่อน
โอ้ยชี้มึงไปกินเลยนะ
แวะกินน้ำก่อน แล้วดูทางที่เราต้องขึ้นไปต่อทุกคน เดี๋ยว โจคิดว่า ต้องทำเวลาหน่อยแหละ เดินขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพิ่งได้เจ็ดสิบสองเมตรเอง ก็เดี๋ยว ต่อจากนี้เดี๋ยวโจว่า จะเดินขึ้นรัวๆเลยนะแล้วก็ ค่อยเก็บฟุตเทจเอาทีหลัง เมื่อกี้เดินไปถ่ายไป มันเหนื่อย <laughs> โอเคทุกคน ไป โอ้ต้นไม้ สวยมาก จุดพักสมพงษ์ แปดร้อยยี่สิบห้าเมตร อ๋อ เมื่อกี้มันไม่ใช่เจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบสองเมตร เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเมตรเมื่อกี้ จุดเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะทุกคน ไป โกโก้ โอ้โห นี่คือเนิน กำลังขึ้น เหมือนปีนกำแพงอะเอาจริง นี่ทางน้ำไหลนะทุกคน สวยมาก สวย แต่ก็เหนื่อยมาก โอ้โห ยังไม่จบ มีอีก มีอีกไปอีก โอ้โหเนินนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ มาดู ความยากลำบาก โอ้วิว
เต้นออกมาตรงหูแล้ว หูตบตบตบ
เห็นวิวเมื่อกี้แล้ว เหมือนได้เติมพลังนะ ข้างหลังอีกไกลนะ กินน้ำวิวนี้ก็ นี่ โอ้วิว สุดยอด ทีมเราพร้อมแล้ว ทุกคน
มาจากไหนกันครับเนี่ย ยะลา
โอ้ มาจากยะลาเลยครับ สุดยอดเลย เกือบใต้สุดเลยล่ะ
ถึงแปดโมง
เฮ้ย
ได้นอนเลยเนี่ย
แถวนั้นก็มีเขาหลวงนครศรีด้วยใช่ไหมครับแถวๆอ๋อ
มาเยอะครับมาบ่อย
ทุกคน ก็เมื่อกี้ โจทำน้ำ
ให้สุดเลย
ร่วงไปขวดหนึ่งนะ แล้วมันกิ้งลงเขาไปแล้วอะ แล้วประเด็นคือเราแพลนไว้ว่าเราจะไปพักตรงจุดชมวิวใช่ไหม ก็ว่ากะจะกินข้าวเที่ยงกัน แต่ตอนนี้ เราต้องกินข้าวแบบไม่มีน้ำนะ เพราะว่าน้ำหมดแล้ว
เราต้องอดข้าวไปก่อนงั้นนะ คือแน่นตายเลย
<laughs> และถ้านับจากตรงนี้นะ มันจะมีจุดที่เราให้เราไปเติมน้ำได้ก็คือตรงตะเคียนคู่นะ ก็ถ้านับจากตรงนี้ไปก็อีกห้าร้อยเมตร ซึ่งจุดชมวิวอะ จากตรงนี้ไปก็อีกแค่สองร้อยเมตรนะ เราจะได้กินข้าว แต่เราไม่มีน้ำกิน <laughs> ไม่เป็นไร
ป้องไม่ไม่ป้องไม่เดือดร้อนเลยมิวชิ
อันนี้ก็ เอาแล้วนะ เอา Counterpain มามาทาแล้วนะ
เอาไหม ไม่เอา <laughs> วัยรุ่น ไอ้สัตว์กูแก่แล้ว
ผู้พิชิต ผู้พิชิตห้ารอบอะ <laughs> ถ้าขึ้นรอบนี้ได้ก็เป็นรอบที่ห้า
รอบที่ห้า
อันนี้
แทบตายทุกรอบ
Counterpain เข้าได้นะครับ สปอนเซอร์ได้นะ
เดินไปเลย เมื่อกี้ได้เดินทางลาดนิดเดียวนะทุกคนนู้นเดินมาตรงนี้อีก ไปเลย ทุกคนความชัน ไม่เกินจริงนะเจ็ดสิบแปดสิบองศา ของแท้
โอ้โห โอ้วิว สุดยอด
ขึ้นขึ้นเขา ไม่ใช่ขึ้นทางนะขึ้นเขา
โอ้ ครึ่งทางนะทุกคนจุดชมวิว นี่ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ โอ้สวยมาก จุดชมวิวทุกคน เดี๋ยวไปต่อ ตอนแรกว่าจะพักตรงนี้นะแต่ว่า เราน้ำหมด รีบไป ต่อไปเติมน้ำเพื่อที่จะได้พักกินข้าวนะ โอ้วิว สุดยอด ไป อีก เมื่อกี้ หนึ่งจุดหก อีกสามร้อยเมตร เดี๋ยวได้พักกินข้าว ทุกคนดู ความยากลำบาก ไปป้องลุย โอ้โห ถึงแล้วทุกคน ตะเคียนคู่ เหนื่อย ถึงแล้วนะทุกคนก็ ตะเคียนคู่ นะ เหนื่อยแบบ สุดจะบรรยาย ก็จากจุดนี้เดี๋ยวเราจะ แวะกินข้าวกัน
ก็ แต่ประมาณครึ่งทาง
เออ
กินข้าวก่อน
ใช่แล้วก็เหลือประมาณครึ่งทางนะทุกคนก็เดี๋ยวจุดตรงนี้มันจะมีน้ำให้เติมด้วยนะ ก็ถ้าใครขึ้นมาจากจุดแรกใช่ไหม มาถึงตรงเนี้ย ระยะทาง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร จะถึงจุดเติมน้ำที่แรกนะทุกคน ก็วางแผนดีๆนะใครที่จะขึ้นมา ก็เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อน ตรงนี้ดีกว่า
ตูด โดนยกตูด
ดูขา
ขายแล้วเหรอ
แดงปัดเลย
กินไหมเนี่ย ขายไก่ปะ ได้อยู่ ยังไง ทำไมขำอร่อยอย่างไง โคตรคอนเทนต์นะ แม่ง เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อนทุกคน ตูดขาด
สีอื่นไม่ได้ลูก
เกงในแดง
ในกล้องเห็น
สปอนเซอร์เข้าได้นะ กางเกงฮะที่แบบใส่เดินป่าแล้วมันไม่ขาดดูดิ ไอ้เหี้ย โอ้ย สภาพ
ห่วง
แล้วก็จากนี้เราก็จะแพ็คของแล้วก็ ขึ้นไปต่อ ถือว่ามาได้ครึ่งทางละตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เราเริ่มขึ้นตรงสิบเอ็ด
จากจุดตอนแรก เราขึ้นสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงห้านาที
ประมาณเท่าไหร่ละสามชั่วโมงจะสามละสองชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งละ ยังไม่ถึงไหน <laughs> มาได้ครึ่งทาง
แรกตีไว้ประมาณสี่กว่า
<laughs> อืมเราน่าจะจบที่สี่ชั่วโมงนะทุกคน กว่าจะไปถึงยอด เออลืมเอาตังค์เก็บ เออ แลกเงินสดมาไว้ก็ดีเผื่อขึ้นไปบนยอดไม่รู้ว่าเขาโอนได้ไหม แต่กันไว้เผื่อไม่มีเน็ต อืม ใช่เผื่อแบบ
บางเครือข่าย
เผื่อมันไม่มีเน็ต แลกเงินมาไว้ก็ดี อู้
ตายกูต้องตาย
โหนี่ต้นอะไรวะเนี่ย
ไซ
ดูไปดูมาก็
เรียกว่าไซงาม
หลอนเหมือนกันนะ <laughs>
นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งเขาหลวง
เดี๋ยวเรา แวะดื่มน้ำอะไรตรงนี้กันก่อนดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่จุดพักตรงนู้นที่เรา เดินขึ้นมาใช่ไหม ยังไม่ได้แวะพักกันเลย แบบดิ่งขึ้นมาอย่างเดียว เหนื่อยเหมือนกัน ไทรงาม จากจุดตรงนี้ ไปอีกเจ็ดร้อยเมตรนะทุกคน จะถึง จุดหมายของเรา ปล่องนางนาคนะทุกคน
เดี๋ยวเราดูสังเกตได้บ่จะมีลมพัดอยู่ตลอด
ใหญ่มาก เออดูใบไม้ไวๆ
ดูใบไม้ในขวด จะมีลมออกมาตลอดเราจะได้กลิ่น
ก็ ปล่องนางนาคนะทุกคน เขาจะล้อมรั้วไว้ เพราะว่า ตกลงไปน่าจะดับแน่นอน ความกว้างมัน กว้าง ศูนย์จุดห้า เมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ก็คนร่วงลงไปได้นะทุกคน
ดูความลึก
ตามข้อ ความลึก infinity
ไม่สามารถวัดได้
<laughs> ใช่ เพราะว่าเขาสำรวจดูแล้วนะ ไม่ดิ ยังสำรวจได้ไม่สุด เรียกงี้ดีกว่าใช่
ก็ยังยังไม่เห็นจุดยังไม่รู้จุดสิ้นสุดตรงนั้น
ใช่เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าตามข้อมูลธรณีวิทยาก็ เขาคาดว่าน่าจะเป็นร่องน้ำโบราณนะทุกคน ก็คือมันไหลลงมาจากบนเขานั่นแหละ แล้วก็มากัดเซาะตรงปล่องตรงนี้นะ อันนี้วิทยาศาสตร์นะ นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดตรงไหน <laughs> ก็ในอนาคตเทคโนโลยีน่าจะพัฒนาขึ้นนะโจคิดว่าการสำรวจภูเขาอะไรเงี้ยที่ยังเคยสำรวจได้ไม่ครบก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้น
มาถึงจุดนี้ เป็นถ้ำไม่ยาก เนาะ ถ้าผ่านมาก็ต้องแวะเข้ามา
โห ต้องมาไหว้ใช่ไหม
ไหว้สักการะได้ เหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้าเดินเข้าไปเราเจอไม่ยากข้างใน อ่ะลองเดินเข้าไปดู
ข้างในตรงนู้นน่ะ
อ่ะนะเดินเข้าไปส่องไปตรงนู้นอ่ะ
โอ้ ไปทุกคน ติดกระเป๋า โอ้
อ่ะคือพระแม่ย่า
นี่ มีพระแม่ย่าอยู่ข้างในตรงนี้ ไหว้ขอพรกันนะทุกคน ก็จากที่โจดูข้อมูลทางธรณีวิทยามานะ ก็เขาหลวงตรงนี้นะ หิน มันอยู่ ในยุค คาร์บอนิเฟอรัสนะทุกคนก็ อายุราวๆสามร้อยหกสิบล้านปีที่แล้วนะ ก็เป็นยุคก่อน ยุคไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคน ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเรียงลำดับยุคยังไงก็ลองเปิดไปดูคลิปที่โจเคยทำนะ จุดกำเนิดของโลกนะโจทำเรียงไว้ให้หมดแล้วว่าแต่ละยุคของโลกเรา มัน ผ่านมายังไงบ้าง ก็ไปดูกันได้ ไป ต่อจากนี้ก็ขึ้นรัวๆแล้วทุกคน ไม่ไหวละเหนื่อย ข้างหน้าเนินตะคริวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราพักขากันแป๊บหนึ่ง วางกระเป๋ากัน โอ้ย ข้างหน้าเป็นเนินตะคริวแล้วทุกคน แทบจะเป็นเนินสุดท้ายแล้วนะที่ ก่อนไปถึงยอด โอ้ย ความชัน ทุกคน เฮีย ขำแห้งเลย โอ้ย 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 โอ้โห ชันอะไรขนาดนี้ ถึงแล้วเว้ย อู้ อู้ เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน ดูวิวตรงนู้นดิ สุดยอด สวยมาก สู้ๆครับพี่ <laughs> ดูพี่ดูพี่เขาขึ้น <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่ <laughs> ขา ขาล้าแล้วมี Counterpain นะครับ ถ้าจะเอา <laughs> Counterpain อีกหนึ่ง
อันนี้ก็ได้นี่
Counterpain อีกหนึ่ง <laughs> ต้องเข้าแล้ว เส้นทางผจญภัยธรรมชาติของเขาหลวงที่จังหวัดสุโขทัยทำให้เราได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ กับเพื่อนร่วมเดินทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อมาพิชิตยอดเขาแห่งนี้ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มแล้วที่ได้เดินขึ้นมา เขาหลวงสุโขทัย